สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง Facebook แล้วก็ YouTube ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็จะได้นำแกบ นะครับไปส่งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ แกบดำนะครับ วันนี้เป็นลูกค้าที่ตำบลหนองใหญ่นะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านนี้เนี่ยก็ ได้ทำบ้านสวนนะครับทำบ้านสวน แล้วก็ได้ เข้าไปเห็นคลิปนะครับ เข้าไปเห็นคลิปเห็นโพสต์ใน Facebook ทางแฟนเพจของทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเรานะครับ ก็ได้ สั่งเข้ามานะครับ เป็นจำนวนหกตันนะครับหกตัน รวมน้ำหนักรถคันนี้วันนี้ก็ประมาณ น่าจะราวๆประมาณสิบตัน นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับท่านผู้ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจแกบดำนะครับ จากทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ หก สอง หก สี่ หก นะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกแอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ เดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรไปให้ที่ ด้านล่างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมบ้านสวนของลูกค้าที่เราจะเอาแกะไปลงให้กันเลยครับผม นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านของลูกค้าแล้วนะครับ ก็นี่เป็นบ้านสวนของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้านะครับจะนำแกบดำนะครับ มาผสมกับขี้ไก่นะครับ ที่เป็น กระสอบนะครับ ที่กองกันอยู่ตรงนั้น อ่าเห็นไหมครับ ตรงนั้นคือขี้ไก่นะครับ ที่ลูกค้าจะนำมาผสมกับแกบดำเพื่อทำเป็นปุ๋ยนะครับ ลูกค้าจะปลูก ต้นไม้นะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ก็ต้อง อ่าเห็นลูกค้าบอกว่าต้องเอาอ้อยออกก่อนนะครับ จึงจะปลูกต้นไม้ได้ ตอนนี้ก็จะนำจะทำอ่า ปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยหมักนำแกบดำมาทำปุ๋ยหมักกับขี้ไก่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลัง ดำแกบดำนะครับ ลงให้ อ่าลูกค้าของเรานะครับ วันนี้ลงง่ายนะครับ พื้นที่กว้าง นะครับผม พื้นที่กว้างลงง่าย แล้วก็มีพื้นที่ให้ รถวิ่งนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการลงแกบของทางร้านเรา เต็มที่ไม่เกินสิบนาทีนะครับผม เต็มที่ไม่เกินสิบนาที เดี๋ยวเรามาดู เนื้อแกบวันนี้กันนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็นครับก็จะมี แกบดิบ ผสมมาบ้างนะครับนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เสียหายครับถือว่าเป็นผลดี นะครับถือว่าเป็นผลดี ก็ยังพอใช้ได้ครับแกบวันนี้ยังพอใช้ได้ ปลูกพืชผักปลูกต้นไม้สบายครับผม โอเค สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับ ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านสอแผ่นดินทรัพย์ของเราด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปลงแกบต่อก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ